สวัสดีครับ น้องรักของครูบาทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจาะข้อสอบสอวนเพื่อเตรียมสอบสอวนปีนี้กันต่อนะครับครูบาสขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้ครูบาสมาไลฟ์เวลาที่มีน้องๆมานั่งล้อมวงฟังครูบาสนะครับหลายๆวันติดกันละบางคลิปที่เราไลฟ์กันเนี่ยคนดูเป็นหมื่นเลยนะครับคือตอนที่เราไลฟ์บางครั้งระหว่างที่ครูบาสไลฟ์อาจจะมีเพื่อนเราบางคนที่เขาไม่ว่าง แต่เราเห็นเลยไหมครับว่าเวลาไลฟ์เสร็จเนี่ยอาจจะคนดู พันสองพันแต่ว่าทิ้งไปสองสามวันเนี่ยคนดู หกพัน เจ็ดพัน บางคลิปก็เป็นหมื่นนะครับงั้นจะเห็นว่านี่เป็นเป็นกำลังใจมากๆที่ทำให้ครูบาคิดว่าเฮ้ยมาไลฟ์ดีกว่า เพราะว่ามันทำให้น้องๆของเราเนี่ยน้องๆของครูบาเก่งขึ้นนะครับดังนั้นขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาฟังครูบาไลฟ์กันเอาละและครูบาก็อยากให้ทุกคนสอบติดดังนั้นทุกๆครั้งที่เราไลฟ์น้องต้องเก็บความรู้ตั้งใจเรียนพิมพ์โต้ตอบครูบาอะไรไม่ไม่ทันหรือว่าอยากให้อธิบายเพิ่มพิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับเอาละขอเรียกชื่อหน่อยครูบาเรียกชื่อใครแล้วอย่าลืมพิมพ์ตอบรับนะครับว่ามาครับมาค่ะนะ ระหว่างที่รอเพื่อนๆนะครับวันนี้มีข่าวมาบอกนะครับว่าคอร์สเรียนสด onsite ของครูบาส วันนี้เปิดให้รับสมัครสำหรับนักเรียนเก่านะครับสำหรับนักเรียนเก่าและสำหรับนักเรียนใหม่ที่ฟังไลฟ์เพราะว่า เรารับเด็กที่เป็นน้องของเราก่อนเราคือถ้าเราสมมติมีการ มีคนนอกเข้ามาสมัครอันนี้เรายังไม่รับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอยู่เขาเดินผ่านเข้ามาเขาจะตั้งใจเรียนหรือเปล่าเขาจะ ชอบเรียนครูบาจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาแค่แบบเดินผ่านมาแล้วเห็นห้องสวยดีเลยมานั่งเรียนไงฉะนั้นเราก็เลยรับเด็กเก่ากับนักเรียนเก่าของเราในไลฟ์ก่อนนะครับฉะนั้นใครที่อยากมาเรียนสด onsite ตอนตุลากับตอนพฤศจิกาเดี๋ยวน้องสามารถสมัครเรียนได้เลยนะครับทาง ไลน์ แอด ครูพิบาท ไลน์ แอด ครูพิบาททักเข้าไปนะครับก็จะมีแอดมินคอยรับสมัครนะงั้นถ้าเกิดใครยังไม่เคยเรียน คลาสเรียนสด onsite กันมาเจอให้ได้ตุลากับเปิดเทอมนี้นะครับเอาละขอเช็คชื่อนะครับใครมาแล้วบ้างน้องพราวจากสตรีวิทย์สวัสดีครับพราวนี่เขาขยันตั้งแต่อยู่เซนต์โยเซฟคอนแวนต์แล้วนะครับแล้วก็พออยู่สตรีวิทย์ก็ยังขยันเหมือนเดิมเลยนะครับสวัสดีครับพราวสวัสดีครับน้องทัชใช่ไหมครับน้องจัสมินสวัสดีครับน้องจริงจังสวัสดีครับนี่น้องรักทั้งนั้นเลยนะครับน้องชินสวัสดีครับ คุณแม่แอนนาใช่ไหมครับสวัสดีครับน้องปรางน้องธัญญาน้องบอสน้องรักทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับบอสเคไนท์ก็มาไม่เจอกันนานเลยเคไนท์คิดถึงนะครับ <coughs> เอาละและถ้าพวกเรามาพร้อมกันแล้วนะครับวันนี้เรามาดูข้อสอบสอวนฉบับจริงนะครับเพื่อเตรียมสอบกันอ่ะพร้อมนะครับเริ่มนะข้อสิบสี่ครับเขาบอกว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการหายใจการหายใจนะครับการหายใจปกติแล้วคำว่าการหายใจหรือว่า respiration เนี่ยมันมีสาม stage stage ที่หนึ่งนะครับเป็นการนำแก๊สจากภายนอกเข้าสู่ร่างกายอันนี้เรียกว่า external respiration external respiration หรือว่า breathing นะครับว่าขอโน้ตนะครับว่าหายใจเนี่ยมีสามขั้นตอนขั้นที่หนึ่งเป็นการหายใจโดยการนำแก๊สจากภายนอกเดินทางเข้ามาอันนี้เรียกว่า external respiration external respiration ไหนพิมพ์ตามครูบาได้ไหมครับ external respiration เป็นกระบวนการนำแก๊สจากภายนอกร่างกายเนี่ยให้เข้ามาในร่างกายเรา external respiration เราอาจจะเรียกสั้นๆว่า breathing ก็ได้ครับ breathing breathing ทีนี้เมื่อแก๊สภายนอกเดินทางเข้ามาในร่างกายเราแล้ว ก็จะมีขั้นตอนในการลำเลียงแก๊สที่เข้ามาในร่างกายเราเนี่ยไปให้กับเซลล์นะครับ อันนี้เรียก internal respiration ระบบที่ทำหน้าที่ในกระบวนการ internal respiration ก็คือระบบหมุนเวียนเลือดนั่นเอง ระบบหมุนเวียนเลือดทำหน้าที่ในการลำเลียงแก๊สที่มันเดินทางเข้ามาที่ถุงลมปอดลำเลียงไปให้กับเซลล์ต่างๆงั้นขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนการนำแก๊สจากถุงลมปอดจากเหงื่อของปลาเนี่ยส่งไปให้กับเซลล์นะขั้นตอนนี้เรียกว่า internal respiration internal respiration ครูบาสขอโน้ตเพิ่มเติมนะครับว่า internal respiration เกิดขึ้นโดยระบบหมุนเวียนเลือดนะครับ by circular system นะครับ circulatory system circulatory system โดยระบบหมุนเวียนเลือด และเมื่อถึงเซลล์นะครับ เซลล์จะมีขั้นตอนที่เซลล์เนี่ยเอาออกซิเจนเข้าไปในเซลล์ เอาไปเผาผลาญกับสารอินทรีย์เช่นน้ำตาลกลูโคสเช่นกรดอะมิโนอย่างไรเงี้ยไปพวกนี้เป็นต้นนะครับ เอาน้ำตาลกลูโคสเอาน้ำตาลไปเผาผลาญกับออกซิเจน แล้วได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำขั้นตอนนี้เขาเรียกว่า cellular respiration cellular respiration เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในเซลล์เราได้เป็น เอ ที พี ได้เป็นพลังงานความร้อนออกมา แล้วก็ waste product ที่เกิดขึ้นก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ขั้นตอนนี้เรียกว่า cellular respiration ไหนทุกคนพิมพ์ให้ครูบาสได้ครับใครใครเพิ่งเข้ามานะครับ เพื่อนๆเราช่วยกันตามหน่อยเร็วว่าการหายใจมีกี่ขั้น มี สาม ขั้นนะครับนำภายนอกเข้ามาข้างในนำอากาศภายนอกเข้ามาข้างในเรียก external respiration หรือว่า breathing ขั้นที่ สอง ครับ เอาแก๊สที่มันเข้ามาข้างในแล้วลำเลียงไปให้กับเซลล์ทางระบบหมุนเวียนเลือด อันนี้เรียก internal respiration และขั้นที่ สาม นะครับ ขั้นตอนนี้เรียกว่า cellular respiration cellular respiration ขั้นตอนนี้เกิดขึ้นที่เซลล์นะครับ เป็นขั้นตอนที่เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สนะ แล้วก็ที่เซลล์จะมีออร์แกเนลชนิดหนึ่ง ไหนมีใครตอบครูบาได้บ้าง ออร์แกเนลไหนของเซลล์ที่มีบทบาทโดยตรงในกระบวนการ cellular respiration ไหนน้องปันปันสวนกุหลาบบอกพี่บาสได้ไหมครับ ออร์แกเนลไหนในเซลล์นะครับที่มีบทบาทโดยตรงกับกระบวนการ cellular respiration อ่ะพิมพ์ตอบมาครูบาสรอนะครับ ออร์แกเนลเนี้เป็นออร์แกเนลที่นำออกซิเจนนะครับส่งไปให้นำออกซิเจนไปใช้นะครับเผาผลาญกับสารอาหารนะครับ ยกตัวอย่างเช่นน้ำตาลกลูโคส ออกซิเจนนะเผาผลาญกับน้ำตาลกลูโคส เผาผลาญกับกลูโคสแล้วได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นน้ำอ่าได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็รวมถึงได้เป็นพลังงานความร้อนนะได้เป็น เอ ที พี ได้พลังงานความร้อนคายออกมานะครับแล้วก็ได้เป็นน้ำออกมาน้องว่ากระบวนการนี้ออร์แกเนลอะไรมีบทบาท น้องธัญญาหนูจะเก่งไปนะลูกเก่งมากครับ ลูกไมโตคอนเดรียนะครับไมโตคอนเดรีย powerhouse คลอโรพลาสต์สร้างอาหาร นิวเคลียสบัญชาการเซลล์เคยได้ยินเป็นอย่างนี้ไหมครับ ภายในเซลล์มีออร์แกเนลมากมายเช่นถุงเอนไซม์เรียกไลโซโซม ใช้ย่อยภายในกอจินั้นโรงงานแพ็คและยังเป็นคลังสินค้า cell wall รักษารูปเซลล์ไมโตคอนเดรียนะครับเป็นออร์แกเนลที่มีบทบาทในกระบวนการ cellular respiration นั่นจะเห็นว่าคำว่าหายใจมี สาม ขั้นนะครับ external internal และ cellular เอาละทีนี้เราลองมากดตอบครูบากันนะครับ ว่าฟังครูบาทันไหมเตรียมตัวนะครูบาจะบอกนิยามและน้องบอกครูบานะว่าสิ่งที่ครูบาพูดเนี่ยเป็น external เป็น internal หรือเป็น cellular ถ้าเป็น external ให้กดหัวใจ ถ้าเป็น internal ให้กดหัวเราะ ถ้าเป็น cellular ให้กดไลค์เตรียมตัวนะ external internal หรือ cellular เตรียมพร้อมนะครับ พร้อมนะ กดให้ทันนะ หนึ่ง สองสามการหายใจขั้นตอนนี้ เป็นการหายใจที่มักต้องพึ่งพาเลือดในการลำเลียงแก๊สไปส่งให้เซลล์ การหายใจขั้นตอนนี้เป็นการหายใจที่ต้องพึ่งพาเลือด มากดกันหัวใจหรือหัวเราะหรือถูกต้องมากดมา การหายใจขั้นตอนนี้เป็นการหายใจที่ต้องพึ่งพาเลือดอ่ะขอใบ้นะ เลือดเป็นขั้นตอนที่เอาแก๊สที่ถุงลมปอดหรือที่เหงือกของปลาลำเลียงไปส่งให้กับเซลล์ ขั้นตอนนี้เรียกว่าดีมากครับ ขั้นตอนที่ต้องพึ่งพาเลือดเรียก internal respiration เก่งมากครับ internal respiration เอาล่ะ แสดงว่าฟังทันอยู่ ถ้าฟังทันครูวัดเล่าต่อนะครับสำหรับในข้อนี้นะครับ จะเน้นเรื่องของ external respiration คือการ breathing น้องๆทราบไหมครับว่า breathing เนี่ยมี สอง ขั้นตอนนะครับ breathing มี สอง ขั้นตอนนะครับคือการหายใจเข้ากับการหายใจออก ซึ่งการนำอากาศเข้ามานะครับที่เรียกว่าหายใจเข้าหรือว่า inhalation การนำอากาศเข้ามาเรียกว่า inhalation หรือการหายใจเข้านะครับ มันมีอยู่ สอง วิธีนะครับ วิธีที่ หนึ่ง อย่างมนุษย์เรานะครับ หรือว่าสัตว์ที่มีกระบังลมกระดูกซี่โครงนะพวกนี้เนี่ยจะใช้วิธีการเพิ่มปริมาณในช่องอก อย่างเช่นทุกคนลองจับนมตัวเองไม่ใช่จับนมจับตรงกระดูกซี่โครงจับกระดูกซี่โครงตัวเองน้องลองหายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆนะ เตรียมตัวนะหนึ่งสองสามเพื่อน้องหายใจเข้า breathing in breathing out through your nose and out your มาเพลงของ Peppa Pig ครับ ทุกวันนี้นะครับครูบาสรู้สึกว่าพอตั้งแต่มีลูกนะครับ การฟังเพลงของครูบาสต่างไปแต่ก่อนนะชอบฟังเพลงร็อกเพลงฮิปฮอปเลยก็ว่าไป ทุกวันนี้นะครับ ฟังแต่เพลง Peppa Pig อะนะครับ Big balloon big balloon bigger than the sun and moon flying high in the sky fly and fly and fly and fly เคยดูกันไหมครับ Peppa Pig <laughs> ทุกวันนี้ครูบาสร้องได้แต่เพลง Peppa Pig กันนะครับน้องๆครับการหายใจเข้าของมนุษย์เรานะครับ เราหายใจเข้าโดยการที่เรา เราเพิ่มปริมาตรในช่องอกครับนะ rib muscle rib muscle คือกล้ามเนื้ออยู่ซี่โครง rib muscle contract up อ่ะพูดตามครูบาสนะ rib muscle contract up แล้ววันนี้นะครับ เวลาเรียนอย่าลืม up story ไอ จี จะได้รู้ว่าเรียนจริง อย่าลืม up story ไอ จี และแท็กมาที่ครูพี่บาสนะครับ จะได้เป็นหลักฐานนะว่ามาเรียนจริงๆ ไม่ใช่ไม่ใช่อาม่ามาพิมพ์ โอเคไหมอ่ะหายใจเข้านะ เราหายใจเข้าโดยการกล้ามเนื้ออยู่ซี่โครงเรียก rib muscle rib muscle เมื่อไหร่ rib muscle หดตัว หดตัวใช้คำว่า contract rib muscle contract up rib muscle contract contract คือหดนะ เมื่อไหร่ rib muscle contract <gasps> หดตัวดึงซี่โครงสูงขึ้น rib muscle contract up ดึงซี่โครงสูง diaphragm ครับ diaphragm คือกระบังลม diaphragm contract <gasps> down rib muscle contract up diaphragm contract down ผลคือปริมาตรในช่องอกเพิ่มขึ้น เมื่อปริมาตรในช่องอกเพิ่มขึ้นความดันในช่องอกลดลง ปริมาตรเพิ่มความดันลดอากาศถูกดูดเข้ามา นะครับ อากาศถูกดูดเข้ามา น้องๆครับ เราเรียกการหายใจเข้าเนี่ยโดยการลดความดันในช่องอกเพื่อดูดอากาศเข้ามา เราเรียกการหายใจเข้าแบบนี้ว่า negative pressure breathing ครูบาสพูดใหม่นะครับ การหายใจเข้าโดยการลดความดันในช่องอก เพื่อดึงอากาศภายนอกเข้ามา แบบนี้เรียกว่า negative pressure breathing ฉะนั้นใน human นะครับ ใน human การหายใจเข้าเนี่ยเรานำแก๊สเข้ามาโดยการลดความดันในช่องอก เราเรียกว่า negative pressure breathing negative แปลว่าลด pressure แปลว่าความดัน เราลดความดันครับ เพื่อทำให้ไอ้ความดันข้างนอกอะมันมีความดันของแก๊สมากกว่า เมื่อภายนอกมีความดันของแก๊สมากกว่า อากาศภายนอกถูกดูดเข้ามาในช่องอก อันนี้เรียกว่า negative pressure breathing หายใจเข้าโดยการลดความดันในช่องอก ไหนพิมพ์ให้ครูบาได้ไหมครับว่ามนุษย์เราเนี่ยหายใจเข้าโดยการ negative แปลว่าลดนะครับ negative อะไรครับ negative pressure ลดความดัน negative pressure breathing เราหายใจเข้าโดยการลดความดันในช่องอก แล้วให้อากาศไหลเข้ามาภายในช่องอก อันนี้เรียกว่า negative pressure breathing นะครับ เนี่ยครับใครที่เทอมเนี้ยอยากเรียนคอร์สสด onsite ครูบาสแล้วสมัครคอร์สสดไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเทอมหน้านะครับ เดี๋ยวเทอมเดี๋ยวตุลาเนี่ยเราจะมีคอร์สสรุปเนื้อหา A level นะครับ สรุปเนื้อหา A level เป็นคอร์สที่สนุกมากบอกเลยนะครับ เราเอาเนื้อหาทั้งหมดที่ออกข้อสอบร้อยกว่าหัวข้อ มาทำเป็น คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็ทำเป็นสรุปเป็นคอร์สแรก ๆ เลยที่ครูบาสจะสอนเนื้อหาครบหมด เป็นเนื้อหาล้วนๆนะครับ จะไม่เน้นข้อสอบ แล้วตอนเปิดเทอมเราก็จะมีคอร์สตะลุยโจทย์ข้อสอบ A level อันนี้เป็นข้อสอบของปี หกสี่ หกห้า หกหก หกสี่ หกห้า หก เป็นข้อสอบฉบับจริง สาม ปีเอามาติว งั้นปิดเทอมจะเป็นสอนเนื้อหา เปิดเทอมจะสอนข้อสอบนะครับ งั้นใครเนี่ยที่เทอมสองนะครับอยากเก็บเนื้อหาชีวะทั้งหมดมปลายทั้งหมดแบบละเอียดพร้อมทั้งทำข้อสอบระดับเทพ เรามาเจอกันคอร์สสด onsite A level นะครับ เราจะเรียนกันเย็นวันศุกร์นะครับถ้าเป็นเปิดเทอม แล้วก็เรียนตอนบ่ายสามสิบห้าถึงบ่ายห้าสิบห้าตอนช่วงปิดเทอมตุลานะ ถ้าใครสามารถมาเรียนสด onsite ได้เรามาเจอกัน ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วอยากเข้ามาเรียนสด onsite กับครูบาสครูบาสแนะนำเนี่ยครับลงคอร์ส A level นะครับ สนุกแน่นอนนะอ่ะไปต่อนะครับงั้นครูบาสบอกว่าอันนี้ negative pressure breathing เราเอาอากาศเข้ามาโดยการลดความดันช่องอก แต่น้องทราบไหมครับว่ามันมีสัตว์บางชนิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก เช่นกบนะครับ กบเนี่ยนะมันเปิดรูจมูก อ่ะมัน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 เอาไอ้ช่อไอ้เพดานปากข้างล่างเนี่ยนะ lower the floor of this mouth นะครับ มันทำให้อ่าพูดง่ายๆคือมันฮุบอากาศเข้ามา นะเอาเอาเอาไอ้ตรงบริเวณเพดานปากด้านล่างห้อยลงมา พอห้อยมาปั๊บอากาศเดินทางเข้าไปในช่องปาก อากาศเดินทางเข้าช่องปากปั๊บตอนนี้แหละครับ เขาจะทำการเพิ่มความดันในช่องปาก เพื่อดันอากาศตรงนี้ไหลเข้าไปในปอดเล็กๆของเขาและน้องจะเห็นว่าสำหรับกบนั้นเขาไม่ได้นำอากาศเข้าสู่ถุงลมปอด โดยการลดความดันในช่องปอดในช่องอกถูกไหมเขาไม่ได้ลดความดัน แต่เขาเพิ่มความดันโดยการที่เขาลดปริมาตรในช่องปาก ลดปริมาตรในช่องปาก เพื่อบีบอากาศให้เข้าไปในปอด ลักษณะแบบนี้ครับเขาฮุบอากาศ <gasps> แล้วก็บีบอากาศนะ เห็นไหมบีบอากาศ บีบอากาศที่อยู่ในช่องปากเนี่ยวับให้ไหลเข้าไป ภายในช่องปอด เห็นไหมครับภายในถุงลมปอด เราเรียกกระบวนการนำอากาศเข้ามาแบบนี้ว่า positive pressure breathing positive pressure breathing positive แปลว่าเพิ่ม pressure แปลว่าความดัน breathing แปลว่าหายใจ ฉะนั้น positive pressure breathing เป็นกลไกการหายใจอีกแบบหนึ่งของสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก เขาหายใจเข้าโดยการเพิ่มความดันภายในช่องปาก เพื่อดันอากาศเข้าไปในถุงลมปอดไหนทุกคนครับพิมพ์ในคอมเมนต์ให้ครูบาได้ไหมครับว่าการหายใจสำหรับสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก เขาไม่ได้ใช้ negative pressure breathing เหมือนในมนุษย์เรา แต่ใช้กระบวนการเพิ่มความดันในช่องปากเพื่อดันอากาศเข้าไปในถุงลมปอด กระบวนการแบบนี้เขาเรียกว่า positive pressure breathing อ่านน้องทุกคนพิมพ์คำนี้ได้ไหมครับสำหรับครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับเรานำอากาศเข้าไปโดยกระบวนการที่เรียกว่า พเลยครับ positive pressure breathing ฉันขอโน้ตนะครับว่าในกบนะครับเขาไม่ได้มีการดูดอากาศเหมือนกับในมนุษย์เรา ของเราเนี่ยเราลดความดันเพื่อดูดอากาศเข้า เราลดความดันเพื่อดูดอากาศเข้า แต่สำหรับในสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก เราเพิ่มความดันในปากเขาเพิ่มความดันในปาก เพื่อกดไอ้ให้แก๊สตรงนี้ให้ไหลไหลเข้าไปภายในถุงลมปอดดังนั้นใน amphibian นะครับ ใน amphibian เนี่ยใช้กลไกที่เราเรียกว่า positive pressure breathing positive pressure breathing อ่ะพิมพ์ในคอมเมนต์นะครับ สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะ ใช้กระบวนการ positive positive pressure breathing positive pressure breathing โอเคไหมอันนี้คือการเพิ่มความดันภายในช่องปากเพื่อบีบอากาศไปเมื่อเราฮุบอากาศ แล้วเราก็กดอากาศในปากให้ไหลไปในถุงลมปอด อันนี้เรียก positive pressure breathing ข้อนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ เขาถามว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการหายใจ ตอบข้อหนึ่งนะครับ สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก มี positive pressure breathing คือเพิ่มความดันเพื่อดันอากาศเข้าไปในปอด ไม่เหมือนมนุษย์เรา เราลดความดันเพื่อดูดของเราใช้วิธีดูดสำหรับกบใช้วิธีดันนะครับ ของเราใช้วิธีการดูดอากาศเข้าไปผ่านผ่านทางทางเดินหายใจเข้าไปในถุงลมปอด แต่สำหรับสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก amphibian ใช้วิธีการนะบีบอากาศเข้าไป push อากาศไป ไม่เหมือนเรานะ เราใช้ pull เราดึงอากาศ อันนี้ใช้วิธีกดเข้าไป ขอไข่ครับ การหายใจเข้าของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ หายใจเข้านะ เพราะเวลาที่ฉัน breathe in lip muscle contract up ขึ้นไป diaphragm ลดตัวปริมาตรเพิ่มขึ้นมากมาย ความดันลดอากาศไหลเข้าในปอด เพราะเวลาที่ฉัน breathe in lip muscle contract up ขึ้นไป diaphragm ลดตัวปริมาตรเพิ่มขึ้นมากมาย ความดันลดอากาศไหลเข้าในปอด เราหายใจเข้านะครับ โดยการที่เราเนี่ยเพิ่มปริมาตรภายในช่องอก งั้นถ้าเราเพิ่มปริมาตรกล้ามเนื้อยึดซี่โครงและกล้ามเนื้อกระบังลมจะต้องหดตัว เพราะเวลาที่ฉัน breathe in lip muscle contract กล้ามเนื้อยึดซี่โครงหดตัว ดึงกระดูกซี่โครงสูงขึ้น กล้ามเนื้อกระบังลมหดตัว กดกระบังลมต่ำลงปริมาตรช่องอกเพิ่มงั้นไม่ใช่คลายตัวนะครับ การหายใจเข้าเป็นนกลไกที่เรากระตุ้นมันจริงไหมครับ น้องลวิชา เวลาเราหายใจเข้าเนี่ยเราใช้วิธีเป็นกระบวนการ active คือเราต้องหดตัวดึงซี่โครงสูง เราต้องหดตัวกดกระบังลมต่ำไม่เหมือนหายใจออกนะหายใจออกเนี่ยเราคลายตัว พอ breathe เอาออกเองทุกอย่างคลายตัวทิ้งลงไปจะช้าเร็วจะตาย ก็การสมองมาสั่งการ ที่เรียกว่า pons medulla ถ้า ซี โอ ทู เพิ่มขึ้นมาก็เหนื่อยประจำก็เลยต้องหอบแรงๆงั้นข้อนี้ไม่จริงนะครับ เวลาหายใจเข้ากล้ามเนื้อซี่โครงกล้ามเนื้อกระบังลมจะหดตัวครับ กล้ามเนื้อยึดซี่โครงนะครับและกล้ามเนื้อกระบังลมจะหดตัว นะ rib muscle และ diaphragm contract ทุกคนพิมพ์ในคอมเมนต์ให้ครูบาสได้ไหมครับว่าเวลาหายใจเข้านะครับ rib muscle และ diaphragm rib muscle และ diaphragm จะหดตัวครับ จะ contract เพราะเวลาที่ฉัน breathe in rib muscle ดิ้น contract up ขึ้นไป diaphragm ลดตัวปริมาตรเพิ่มขึ้นมากมาย ข้อนี้ผิด ต่อไปข้อควาย medulla หายใจความดัน I heart rate stimulate rib muscle diaphragm สมองส่วนที่ควบคุมการหายใจคือส่วนก้านสมองนะครับ คือ pons กับ medulla oblongata breathe เอาออกเองทุกอย่างคลายตัวทิ้งลงไปจะช้าเร็วจะตาย ก็การสมองมาสั่งการที่เรียกว่า pons medulla ถ้า ซี โอ ทู เพิ่มขึ้นมาก็เหนื่อยประจำก็เลยต้องหอบแรงๆ ฉะนั้นการหายใจมนุษย์นะถูกควบคุมโดย pons กับ medulla oblongata ครับ ถูกควบคุมโดย pons นะ pons นี่ P O N S นะครับ ไม่ใช่ P O R N P O R N นี่แปลว่าผ้าโป๊นะฮะ pons P O N S นี่แปลว่าก้านสมอง pons กับ medulla ข้อนี้ก็ผิด ข้ององูครับ สัตว์เลื้อยคลานและนกมี negative pressure breathing นะครับ negative pressure breathing เป็นการลดความดันในช่องอก ถึงแม้เป็นการลดความดันเนี่ย การหายใจเข้า มันก็ต้องใช้กล้ามเนื้อนะครับ เป็น active ใช้เป็นกระบวนการ active คือต้องใช้กล้ามเนื้อดึงซี่โครงสูงขึ้นมา กดกระบังลมต่ำไปฉะนั้นเป็นกระบวนการที่ต้องใช้พลังงานนะครับ บอกว่าไม่ต้องใช้อันนี้ผิดนะ เวลาหายใจเข้าเนี่ยเราจะต้องมีการทำให้กล้ามเนื้อขึ้นไปสูงนะครับนะมีการหดกล้ามเนื้อขึ้นไปสูงๆเพื่อดึงซี่โครงสูงขึ้นนะแล้วก็ต้องหดกระบังลมต่ำลง เพื่อให้ปริมาตรช่องอกเพิ่มขึ้นฉะนั้นไม่จริงนะครับที่บอกว่าไม่ใช้พลังงานในการหายใจ ข้อนี้เนี่ยเราจึงตอบข้อกอไก่งั้นเห็นชัดเจนนะครับว่าข้อสอบสอวน ถ้าได้เรียนเนี่ยมันมันไม่ยากนะครับมันมันง่ายมากที่จะทำถูก แต่บางคนเนี่ยเรียนไม่เคยเรียนมาก่อนอ่ะบางคนไม่เคยเรียนมาก่อนว่าอ๋อกบเนี่ยใช้กระบวนการ positive pressure breathing อันถ้าไม่เคยเรียนก็ทำไม่ได้ก็แค่นั้นเองจริงไหมครับ ฉะนั้นเราจะสอบติดสอบไม่ติดเนี่ยพอยก็คือเราเราตรงจุดไหมนะครับ เราเรียนตรงจุดไหม เอาละโอเคงั้นน้องๆทุกคนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าไปเรียนเล่มนี้นะครับสอวนหกห้านะมีเอ่อเจ็ด สี่สิบเอ็ด บทเรียนพร้อมเรียนนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ครูบาสอนในในทุกวันศุกร์นะครับ อัปเดตไปไปในคอร์สออนไลน์นะครับ งั้นพอเรียนจบทั้งหมดเนี่ยมันจะมีบทเรียนมัน หกสิบ ครั้ง อย่าไปเรียนแบบว่า เจ็ด วันก่อนสอบ หรือว่า สองอาทิตย์ก่อนสอบมันไม่ทัน ให้เก็บความรู้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับงั้นใครได้ลุยเรียนไปลุยเรียนเลยนะครับ จะได้ทัน แล้วก็ใครที่สมัครเรียนไม่ทันตอนช่วงเทอมหนึ่งนะครับแต่เทอมสองเรามาเจอกันรอบสดนะครับนะทุกเย็นวันศุกร์เราจะเรียน A level นะครับจะเป็นการสอน A level เป็นเล่มนี้นะครับเป็นสรุปเนื้อหาร้อยคอนเซปต์แล้วก็จะมีคอร์สตะลุยโจทย์นะครับคอร์สตะลุยโจทย์เนี่ยเราก็จะเอาข้อสอบ สาม ปีล่าสุดมาเฉลยให้กับน้องๆแตะแตะความรู้นะครับโอเคเอาละไว้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพวัดไม่สอนหนึ่งค่ำเราอาจจะหยุดกันวันหนึ่งเราไปเจอกันวันเสาร์อาทิตย์นะครับ Good night ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนเก่งขึ้นทุกวันและสอบติดนะครับ ครับผม อ๋อโอเค ของสอวนเราเจอกันวันอาทิตย์นะครับ และย้ำอีกครั้งนะครับว่าตอนนี้เราให้โอกาสน้องๆ สมัครเรียนคอร์สสดนะครับ โดยน้องๆที่เป็นศิษย์เก่าสมัครได้เลยนะครับ น้องๆที่ฟังไลฟ์ครูบาสเป็นน้องๆที่ขยันฉะนั้นครูบาสจะให้โอกาสในการสมัครและเลือกที่นั่งก่อนเด็กนอกนะครับ เด็กคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยค่อยไปบอกเขานะครับงั้นน้องๆที่สมัครคอร์สสดนะครับให้ให้ทักไปที่ ไลน์ แอดครูพี่บาสนะครับ ไลน์ แอดครูพี่บาสนะโอเค เดี๋ยวไว้เราพบกันวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ good night ทุกคนครับ สวัสดีครับ